สวัสดีค่ะ
เอา
โมเม
เดี๋ยวเรื่องสตาร์ทมั่ง
แอปปิ้ง Channel นะคะช่องแต่งหน้าเออ วันนี้เราจะมาทาครีม
เอาตัวนี้
ลืมลืมลืม ครีมอะไรเนี่ย
ครีมโอเล
ครีมโอเล
ได้บอกกับแม่นุชบ่
ฮะ
บัวไม่ได้บอกตัดไปเลย
โอเล โอเล
ไม่เห็นคนเกลียด
บัว
จึ๊บ
โอ้ยเนาะ
ฉันได้เห็นหลานจะเกิด
อยากนอนกินอิ่มเลยอยากนอน
ผมอยากนอนผมอยากนอนเลย
ไอ้ไปนอนหานอน
เยี่ยมไอ้อย่าไปนอนละ
อืม หานอนพักผ่อน
ผู้ ผู้อยู่น้ำ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผู้บ่อยู่น้ำอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคิดไว้ในใจไอ้อยากนอนเลย
โอเลนะคะ โอเลนะ
นี่เด้ลูกสาวคนน้อย
ผู้ใดวะ ฮะ
นี่ครีม
ฮะ
ลูกใครก่อนล่ะ
โอเลนะคะ
ว่าเป็นข้า
ลูกใครก่อน
ไม่อ้อ
แม่อ้อย
มาอ้อ
แม่อ้อยตั้งฮะ
เออแม่อ้อยตั้ง
อย่าเข้าไปเนาะ
โอ้ยลูกไม่อ้อเนี่ยผู้เลี้ยงเนี่ย ไม่อ้อ
แม่อ้อยคือไปนั่นนั่นนอนนั่นแม่อ้อ
ครีมโอเลยังสวยได้
ไม่อ้อปวดหัวแล้ว ลูกไม่อ้อ เขามาโดนๆมาแล้วเกี่ยวเลยเออ
ว่าวันนี้มาทำจีบเออ
ให้ปันบางอย่างถามว่าเอ้า
มามา
ได้
บ่
มา
อันบ่มันลูกโต
มานี่ดิ
เออถ้าน้องทาด้วยเหรอ
บ่ว่าซั่น
วางได้ก่อน
ใช่
ลูกใคร
บ่บ่ลูกโตบ่ถามไปบอกว่าบ่ลูกมันเหรอว่า
อ่า ดีนะคะ
ใบป่า
วางดูอีอ่ะ
แม่นแล้วตัวไปเลี้ยงเนาะลูกเมียอ้อเลยเนาะ
เขาเลี้ยงมาแต่น้อยๆ
เออบอกก็ลูกเมียอ้อเหมือนกัน สองคนด้วย
ทาครีม
เออสามคนอีกลูกเมียอ้อเนาะ
อา
เมียอ้อเห็นยัง
เธอจัน
เงินก็บ่มี
ท
ลูกแม่อ้อหาคนพุ่นล่ะ
ห้าคนครับผมกูเมื่อย
สวยงามแป๊บ นิดนึง
เฮ้ยบักโกโก้ของเขาเกิดได้ล่ะ
กิน
เป็นดอกซื่อ
เป็นดอกนี่เกิดว่าล่ะ
ๆฮะ
เป็นดอกวะ
เป็นดอก
พอแล้ว
เออของไอ้ก็เป็นดอกไอ้
ก่อน
ผู้ใด
ก็เป็นดอก
ด้วย
มาอยู่ไส
ไม่ได้
ของไอ้ยังไงไอ้ไม่จ๋อ
น้องยันเกิน
ทาควรทาแค่รอบเดียวพอ
ก็ทิ้งไว้นะ
ของอ้ายแล้วเด้
เอาก็ทีผมนะ
ทาคอน้ำเด้อลูก
เออแม่นอยู่
คอต้องทา
อันไหน
เอาอ้อไว้เลย
อีหลีล่ะเนาะ
อันไหน
เออ
อันนั้น
ทีไหนเลยล่ะ
เออ
เออ
อืมบอกเขาทาคอด้วย
เอาทีไอ้เนี่ยเอาที่ไอ้เนี่ยห้ามตัดเด้อห้ามตัดเด็ดขาดเด้อเห็นว่า
ทาคอด้วยนะคะ โอ้ยถ้าเอาดี
ไอ้เมืองอยู่ไอ้เมืองอยู่
ถ้าอะไรวะ
บ่ได้ตัดดอกมันยังมุ่งอยู่อะ
บ่ได้จ้ะของผู้ใหญ่
มา เอาลูกหลานสู่ไปเฮา เลี้ยงไปเลย
ทาคอจะใช้ดีมาก
ซ้ำนี่ซ้ำเลี้ยงหมาน่ะหมาสิบสองตัวยังเลี้ยงไปเห็นว่า มีเงินบ่ล่ะ
บ่แล้ว
ว่าน้ำใบอ่ะต้องมาบ่อยอ่ะ
เอามาหล่อ
ไอ้ตามอยู่
ยังมาหล่อว่าเป็นเด็กหน่อยเนาะป้า
อื
ตลอดตะตก
มีบ่เงินน่ะ
ปวดตะวัน
กันว่ามีเงินน่ะมาแล้วไหววะ
เล่นได้ถึงปากเปล่า
เอาอีดีมาแล้วไหวกันว่ามีเงินน่ะ
เฟมปะเติงมานำหาผู้ใดบ่ว่าหั่น
แม่นอยู่บ่
อืม
เตรียมพา
ก็บอกว่า
พา
เรียกเพื่อบอกว่า
เตรียมพาลุงมาส่งเลยเนี่ยมาแล้วนี่ ขาหักมาขาหักก็อยากไม่ได้
หาเกือบพอแล้วคือบ่เมียว่าติ
ว่านั่นคือบ่เห็นนั่นคือบ่เห็นเมียกินข้าว
บ่า
อืม
ไอ้หักไม่หลักนะ เตรียมไปส่งลุงเลย
เฟมตัวเอิ้นรถโรงพยาบาลนะ
เดี๋ยวไปเอารถอยู่มาครับ อยู่ไหว
เอิ้นรถวีหมอนะเฟม หนึ่งหกหกเก้าเร็ว
ตอนนี้ยังเล่นเกมอยู่
ฝนฝนฝน
ไม่ไหว
ไม่ไหวฟ้าเอ้ยฟ้าไปส่งลุงเลยลุงเลยลุงไม่ไหว
เดี๋ยวเอิ้นน้องไผ่ให้
เล่นขี้ไม่ไหวบอก
เดี๋ยวเอิ้นน้องไผ่ให้
อ่า
เอิ้นน้องไผ่
ไม่ต้องเดินได้ไปรอไอ้วันวันอะไรนี่แหละ
นะ
โอ้ยเอาหน้าเลยอันนี้ผมมาตรฐานนี่แหละ
เริ่มที่ไพ่นี่ผม
จะว่าได้นอนเฝ้าติเดี๋ยวนี้
อืม
คือมันครูให้เด็ก
คนไหนคนนี้คนน้อยเหรอ
โอ้แก้วเบียร์เฮีย
ผู้ใด
ยี่แม่ขวนท่านี่ได้บ่
นี่ผู้ใดเหรอไอ้น้อยๆเลย
พอแล้ว
มีนั่ง
อันนี้แหม
ฮะ
ปิดวิดีโอ